นี่เลยนะเขาก็จะม้วน ใบผากนี่เขาจะเก็บก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณสัก วันสองวันนะคะเนี่ย ใบผากจะเป็นกับน้ำตาลปี๊บนะมากวนเนาะเป็นน้ำตาลโตนดก็หอมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นข้าวห่อกระเหลือมา ต้มใหม่นะคะมดขัดเอามาต้มใหม่อันนี้ก็ใช้ใบผากนะคะเพื่อนๆใบผากนะเอามาห่อข้าวเหนียวนะพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูนะ เขาน่าจะแบบ หมุนนะพี่นุ้ยเห็นเขาจับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไป ข้าวเหนียวจะสุกง่ายแล้วก็ กำลังทานพอคำนะไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะคำพอประมาณนะคะนี่ เพราะนี่พี่นุ้ยไม่ได้ไปดูนะ เขาน่าจะแบบ หมุนนะพี่นุ้ยเห็นเขาจับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปเลยแล้วก็ม้วน <laughs> ทำไม่เป็นนะ เขาน่าจะทำเป็นกลวยแบบนี้ไว้แล้วก็กรอกข้าวเหนียวไปแล้วก็หมุนหมุนไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูขั้นตอนของเขาเนาะ ไม่ได้ดูขั้นตอนที่เขาห่อนะคะพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูนะ เขาน่าจะแบบ หมุนนะพี่นุ้ยเห็นเขาจับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปเรียงนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ อร่อย นี่นะคะ ข้าวห่อ แล้วนี้พี่นุ้ยก็ บางบ้านเขาก็จะห่อแบบ ห่อใหญ่กว่านี้นะ แต่พี่นุ้ยว่าห่อประมาณเนี้ย กำลังดีนะคะไม่เล็กลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ม้วน <laughs> ทำไม่เป็นนะ เขาน่าจะทำหรือเอามา ต้มใหม่นะคะมดขัดเอามาต้มใหม่อันนี้ก็ใช้ใบผากนะคะเพื่อนๆใบผากนะเอามาห่อข้าวเหนียวนะตรงวันอย่างวันไหว้วันเนี้ย พรุ่งนี้ก็เป็นข้าวห่อของหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วนะคะ คือค่ะ เราเอามา ผัดนะมาเคี่ยวนะมากวนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ คือเขาก็เรียกอีกอย่างว่าเป็น หน้ากระฉีกลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ข้าวห่อ แล้วนี้พี่นุ้ยก็ เพื่อน นี่เราก็จะทำขั้นตอนจิ้มถ้าเราไม่จิ้มเราก็ตักก็ได้ ข้าวเหนียวนะอันนี้เป็นมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บเราเอามา ผัดนะมาเคี่ยวนะมากวนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ คือเขาก็เรียกอีกอย่างว่าเป็น หน้ากระฉีก บางบ้านเขาก็จะห่อแบบ ห่อใหญ่กว่านี้นะ แต่พี่นุ้ยว่าห่อประมาณเนี้ย กำลังดีนะคะไม่เล็กเกิน นี่เราก็จะทำขั้นตอนจิ้มถ้าเราไม่จิ้มเราก็ตักก็ได้ ข้าวเหนียวนะอันนี้เป็นมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บเอามา ต้มใหม่นะคะมดขัดเอามาต้มใหม่อันนี้ก็ใช้ใบผากนะคะเพื่อนๆใบผากนะเอามาห่อข้าวเหนียวนะ นี่เราก็จะทำขั้นตอนจิ้มถ้าเราไม่จิ้มเราก็ตักก็ได้ ข้าวเหนียวนะอันนี้เป็นมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บ ข้าวเหนียวจะสุกง่ายแล้วก็ กำลังทานพอคำนะไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะคำพอประมาณนะคะนี่ เพราะนี่จิ้มจะได้แบบ <laughs> ติดมาน้อยนะคะหน้าจะติดมาน้อย นะคะก็คือมะพร้าวเคี่ยวกวนกับน้ำตาลนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเรานะคะข้าวเหนียวทั่วไปนี่เองเนาะเขาห่อใบผากก็คือ ใบผากนี่ก็ใช้แค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่าขั้นตอนที่ห่อ พี่นุ้ยไม่ได้ไปดูนะ เขาน่าจะแบบ หมุนนะพี่นุ้ยเห็นเขาจับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปนะ แต่เขาประเพณีเขาจะมีอยู่ปีละ1 ครั้ง เอาประเพณีข้าวห่อเขาจะตรงกับ ของศาสตร์จีนนะคะตรงกับน้ำตาลปี๊บนะมากวนเนาะเป็นน้ำตาลโตนดก็หอมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นข้าวห่อกัน อร่อย บางบ้านเขาก็จะห่อแบบ ห่อใหญ่กว่านี้นะ แต่พี่นุ้ยว่าห่อประมาณเนี้ย กำลังดีนะคะไม่เล็กกับน้ำตาลปี๊บนะมากวนเนาะเป็นน้ำตาลโตนดก็หอมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นข้าวห่อกันเลยแล้วก็ม้วน <laughs> ทำไม่เป็นนะ เขาน่าจะทำค่ะ นี่เลยนะเขาก็จะม้วน ใบผากนี่เขาจะเก็บก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณสัก วันสองวันนะคะเนี่ย ใบผากจะเป็นกับน้ำตาลปี๊บนะมากวนเนาะเป็นน้ำตาลโตนดก็หอมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นข้าวห่อกับน้ำตาลปี๊บนะมากวนเนาะเป็นน้ำตาลโตนดก็หอมนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นข้าวห่อกัน นี่เลยนะเขาก็จะม้วน ใบผากนี่เขาจะเก็บก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณสัก วันสองวันนะคะเนี่ย ใบผากจะเป็น นี่เลยนะเขาก็จะม้วน ใบผากนี่เขาจะเก็บก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณสัก วันสองวันนะคะเนี่ย ใบผากจะเป็นเรือมา ต้มใหม่นะคะมดขัดเอามาต้มใหม่อันนี้ก็ใช้ใบผากนะคะเพื่อนๆใบผากนะเอามาห่อข้าวเหนียวนะแล้วเอามา ผัดนะมาเคี่ยวนะมากวนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ คือเขาก็เรียกอีกอย่างว่าเป็น หน้ากระฉีกอ๋อพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูนะ เขาน่าจะแบบ หมุนนะพี่นุ้ยเห็นเขาจับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปเป็นกลวยแบบนี้ไว้แล้วก็กรอกข้าวเหนียวไปแล้วก็หมุนหมุนไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูขั้นตอนของเขาเนาะ ไม่ได้ดูขั้นตอนที่เขาห่อนะเพื่อน นี่เราก็จะทำขั้นตอนจิ้มถ้าเราไม่จิ้มเราก็ตักก็ได้ ข้าวเหนียวนะอันนี้เป็นมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บ เป็นประเพณีข้าวห่อนะคะ พี่นุ้ยขออนุญาต ตักนะคะเพราะเราจิ้ม เป็นประเพณีข้าวห่อนะคะ พี่นุ้ยขออนุญาต ตักนะคะเพราะเราจิ้มเป็นกลวยแบบนี้ไว้แล้วก็กรอกข้าวเหนียวไปแล้วก็หมุนหมุนไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูขั้นตอนของเขาเนาะ ไม่ได้ดูขั้นตอนที่เขาห่อนะคะเอามา ต้มใหม่นะคะมดขัดเอามาต้มใหม่อันนี้ก็ใช้ใบผากนะคะเพื่อนๆใบผากนะเอามาห่อข้าวเหนียวนะเป็นกลวยแบบนี้ไว้แล้วก็กรอกข้าวเหนียวไปแล้วก็หมุนหมุนไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูขั้นตอนของเขาเนาะ ไม่ได้ดูขั้นตอนที่เขาห่อนะเพียงแต่ว่าเขาเอามาห่อ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะแต่บางบ้านเขาก็ใช้ต้มนะคะใช้ต้มก็จะสะดวกนะคะ เขาห่อใบผากก็คือ ใบผากนี่ก็ใช้แค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่าขั้นตอนที่ห่อจิ้มจะได้แบบ <laughs> ติดมาน้อยนะคะหน้าจะติดมาน้อย เราเอามา ผัดนะมาเคี่ยวนะมากวนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ คือเขาก็เรียกอีกอย่างว่าเป็น หน้ากระฉีกนะ แต่เขาประเพณีเขาจะมีอยู่ปีละ1 ครั้ง เอาประเพณีเข้าห่อเขาจะตรงกับ ของศาสตร์จีนนะคะตรง อร่อย เป็นกลวยแบบนี้ไว้แล้วก็กรอกข้าวเหนียวไปแล้วก็หมุนหมุนไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่นุ้ยไม่ได้ไปดูขั้นตอนของเขาเนาะ ไม่ได้ดูขั้นตอนที่เขาห่อนะคะ นี่เลยนะเขาก็จะม้วน ใบผากนี่เขาจะเก็บก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณสัก วันสองวันนะคะเนี่ย ใบผากจะเป็น บางบ้านเขาก็จะห่อแบบ ห่อใหญ่กว่านี้นะ แต่พี่นุ้ยว่าห่อประมาณเนี้ย กำลังดีนะคะไม่เล็กเราเอามา ผัดนะมาเคี่ยวนะมากวนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ คือเขาก็เรียกอีกอย่างว่าเป็น หน้ากระฉีก ข้าวเหนียวจะสุกง่ายแล้วก็ กำลังทานพอคำนะไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะคำพอประมาณนะคะนี่ เพราะนี่นะคะ ข้าวห่อ แล้วนี้พี่นุ้ยก็ นี่นะคะ ข้าวห่อ